มาดูรถหน่อยวันนี้ วันนี้อยู่ครับ วันนี้อยู่ที่ S Car นะครับ S Car หูก็เซิงมากเลยอะ วันนี้อยู่ S Car ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ มีรถอะไรบ้างวันนี้กำไรคนดูเลยนะวันนี้ อันแน่ ใจเย็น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  เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถกันนะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถกัน วันนี้มีรถอะไรมั่งนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่น เดี๋ยวพามาดูคันนี้ก่อนนี่ ตัวแรง เอเดอร์ไปเอามาให้แล้วครับ อันนี้เป็นรถของ Rebirth ที วี นะครับ หรือของ พี เอส ของเรานี่เอง ไปเอาที่อู่มาแล้ว ไปเอาที่อู่มาแล้ว เดี๋ยวจะเอารถของ Rebirth นะครับ ไปไว้ที่อู่นะแจม ตอนนี้พักหายใจก่อนนะครับ ก็เลยแวะแวะนะครับ แวะมาที่เต็นท์ก่อน มาดูรถ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์กันวันนี้ว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ
พอมันเย็นเฮ้ยมันรอแล้วก็
เขาซื้อขายกันอยู่ใจเย็น มีคนมาดูรถ แน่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 สองคันนี้นี่นี่นี่บ้าเห็นบ้าเห็นบ้าบ้าเห็นบ้าเห็นบ้าอันนี้เบาๆเบาๆไว้ก่อนวันนี้พี่เบาๆไว้ก่อนวันนี้เบาๆไปก่อนวันนี้เบาๆไว้ก่อนเอ้ยขอดูฟิลในหน่อยอึ๊บ อ้วนตุ๋ยเลย สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เฟอร์เยอะ เฟอร์เยอะ มีทุกรุ่น มีทุกค่ายที่นี่ ใครสนใจรถซิ่งก็ ฝากด้วยครับ S-Car นะครับ S-Car เดี๋ยวพาทัวร์ เดี๋ยวพาทัวร์แป๊บนึง เดี๋ยววันนี้จะพารถของ Rebirth ที วี ไปเหินด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูจุดเหินกันว่า <laughs> จุดเหิน Rebirth จะมีตรงไหนบ้าง แต่มันไม่มีที่เนี่ย ที่ยึดโทรศัพท์อ่ะ ประเด็นน่ะ แล้วพี่จะ พี่จะไลฟ์ได้ไงเนี่ย อย่างนี้มันหล่นแน่เลยอ่ะ แป๊บนึงนะ ทำยังไงอ่ะ มันหล่นแน่เลยอ่ะ พี่ว่ามันหล่นแน่อ่ะ แล้วกูจะยึดตรงไหนครับเนี่ย โทรศัพท์กูหล่นแน่เลยเนี่ย ดูดิ ดูดิ อึบ มันหล่นน่ะ มันไม่ดูดอ่ะ เฮ้ย กูละเศร้า กูต้องวางไว้อย่างนี้หรอ ไม่ได้นะ ขับไปวางไปอย่างนี้ไม่ได้นะ หล่น หรือว่าวางอย่างนี้ ก็ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ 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 ทำอะไรไม่ได้เลย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ทุกคน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาดูข้างในว่า ที เอส Car นะครับ มีรถอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อีบอยไปดิพี่ ไปเอารถที่ร้านพี่หนึ่งมา เออ ลำบากอ่ะ มันไม่มีไม่มีที่จับโทรศัพท์อ่ะ แม่งลำบากที่เป็กเลยอ่ะ วันนี้พี่ไปเอารถให้ Rebirth ที วี มานะครับ เดี๋ยวจะไปไว้ที่อู่นะแจมต่อ อ่ะ เดี๋ยวแล้วพาไปดูวันนี้ อยากดูอะไรก่อน เอาข้างนอกก่อนละกัน ข้างนอกก่อนเลยก็ มีลัมโบนะครับ ลัมโบสองคัน อันนี้เป็น อาร์ แปด เยอะ ที ที ก็มี บอยมิโนรุ บอยมิโนรุ รถคนที่คุณกำลังมองอยู่ รู้สึกคุณกำลังมองคันนี้อยู่ใช่ไหม เหมือนมันมาจอดรอคุณนะฮะ ฝากส่งไปถึงบอยมิโนรุนะ แจมแจมคันนี้บอกเลยว่าแจมแจม อึ๊บ นี้ แมคคาเรน แมคคาเรนแมคคาเรนแมคคาเรนล้อไม่มี อันนี้ สามหนึ่งพันม้า อ่ะเดี๋ยวพาชมเลยแล้วกัน เดี๋ยวพาชมเลย อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ แปด นะครับ Honda มีหมด เยอะ เรือก็มี เจ็ตสกีก็มี แต่ซื้อมาดู อยากย้ายขึ้นแล้ว ซื้อมาจอด <laughs> อันนี้เราอยู่ที่ S-Car นะครับวันนี้อยู่ที่ S-Car มีหน้ายาวด้วยเห็นไหมเนี่ย หน้ายาวตอนนี้ก็ จอดครับ กลายเป็นที่พิงรถจักรยานไปแล้ว หน้ายาวของเรา อันนี้จะลงแข่งทุกปีครับแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีการแข่งขันหรือเปล่า ดูล้อดิ บะตึงบะตึงเลยเนี่ย ตัวแรงตัวแรงตัวแรงเนี้ย อันนี้ก็แรปไว้ ไว้รอวันแข่ง คันนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคันนี้พี่ ขับมาแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ว่ารูปยังอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ คันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ม้า อันนี้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย โดยนากาโอกะเอสคาครับ โดยพี่อ๋อเจ็ดเจ็ดครับเป็นคน นะครับดูแลเรื่องเครื่องคันนี้จากที่พี่ทราบนะคันนี้ น่าจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะ อ่าอันนี้คือซูเปอร์นะครับซูเปอร์ อันนี้ก็เป็นแมคคาเรนอีก แมคคาเรนแมคคาเรนเยอะครับแมคคาเรนเยอะ อืมแมคคาเรน อันนี้ อาร์ สามสี่ ครับ เป็น M Spec เนอร์นะครับ อันนี้เป็น อาร์ สามสี่ ชุดเบรกแบบ นะครับชุดเบรกสามห้าดูครับ มีหมดนี่ คือรถมันเยอะเว้ยถ้าให้กูมานั่งไล่ทั้งวันแม่งก็ไม่หมดหรอกคนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวพาคร่าวๆแล้วกันไม่ละเอียดนะ คร่าวๆไม่ละเอียดแล้วกันวันนี้ ก็จะมีสามสิบห้านะครับมีสามสี่ สามสี่สามสี่มีสองคันในคันนี้ คันนี้ราคาไม่ต้องพูดนะ รู้ๆอยู่คันนี้ บอกเลยว่าคันนี้ ตัวจริงสวยไม่สวยไม่รู้แต่มาดูเอง อันนี้สามสอง คืออยู่ได้ทั้งวันเว้ย ไก่พวกรถพวกเนี้ย กูสามารถอยู่กับแม่งได้ทั้งวันน่ะ ใช่ป่ะ กูอยู่ได้แบบทั้งวันทั้งคืนแบบ ไม่ต้องมาซีเรียสอะไรเลยอะ อันนี้ก็จะสามสอง เดี๋ยวเราจะไปเร็วกันหน่อยนะ อ่า อันนี้ก็สามสี่ใช่ไหมสามสี่นี่สามสอง อ่ะสามห้า สองคัน อันนี้น้อยๆนะ อันนี้ก็เป็นแลมโบ ฮูลาแคน สองคัน แมคเลนอีก มินิ อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อาร์ อี Super G ครับ ตัวนี้ สุดตารางครับ สุดตารางครับ เอล เอส Monoblock ครับ ที สามเจ็ด ครับ ไอ้เหี้ยนี่มันรายการมอเตอร์สปอร์ตต่อเนี่ย
ระยะเวลาประมาณสามวัน
เราจะไม่เข้าไปยุ่งข้างในนะ หลักๆ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ ที่มีอีกเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีนี่มีสามห้าอีกคันหนึ่ง อันนี้ก็ เอ แอล เอส Monoblock เหมือนกันครับ สุดตาราง เอาแค่เบรกกับล้ออะ ซื้อรถได้แล้วอะ ซื้อรถป้ายแดงได้เลยอะ ใช่ครับ ยู เอส Car ครับ ยู เอส Car ครับ อันนี้รถพี่ตูน นี่รถพี่ตูน รถพี่ตูน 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 รถพี่ตูนจูนยัง ยังไม่จูนครับ รถพี่ตูนเนี่ยกำลังรอจูนอยู่ครับ กำลังจะจูนครับเนี่ย เดี๋ยวรอช่างแม็กก่อนครับ อันนี้รถพี่ตูนนะครับ เป็น เป็นหัว Huracan Spyder ตัวนี้ อ่ะ อันนี้รถพี่ตูนนะ รถพี่ตูน ล็อกไหมไหม ล็อกไหม เรียบร้อยล็อก <laughs> ทำไมล็อกละเสร็จกู วันนี้อยู่ที่ S-Car ครับ S-Car นะครับ โอ้ย จุดเหินกูยังไม่เจอเลย หาจุดเหินก่อน โคตรจะร้อน อันนี้ก็ สามห้าศูนย์ แซด สามห้าศูนย์ แซด เป็น วี หก นะครับ สามจุดห้า อันนี้เป็น สามห้าศูนย์ แซด อันนี้เป็น สามห้าศูนย์ แซด เป็นตัว อ่า Spider นะครับ เปิดประทุน อันนี้เป็น สามเจ็ดศูนย์ นะ สามเจ็ดศูนย์ ตัว Spider ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นๆค่อยๆ ไอ้เฮียไม่ได้เสียบปลั๊ก มีหมด มอทรงมอเตอร์ไซค์ เชี่ย มึงดูมอเตอร์ไซค์เด้ สวัสดีพี่ งามหยด งามยศงามหยด อย่าไปซนเขาเยอะไอ้เหี้ย เขากำลังทำอยู่ เราไปดูตรงอื่นกันดีกว่าเฮ้ยดูอีป๊อปก่อนดูอีป๊อปก่อน นะ เคยเห็นอีป๊อปไหม แงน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 นะเอาไว้ขับในประเทศอ่ะ เดี๋ยวดูครับ เชดเค เชดโด นี่คันเล็กนะไม่ใช่คันใหญ่นะ คันเล็กไม่ใช่คันใหญ่ ไม่ดูแชทเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะร้อน ร้อนชิบหายเลย เดี๋ยวเราพาไปดูรถกันดีกว่าอะ ว่าในนี้มีรถอะไรมั่งเอ้ยเขาเปิดแอร์ตลอดนะเนี่ย เย็นเจี๊ยบห้องเย็นเจี๊ยบนะครับเย็นเจี๊ยบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ S-Car นะครับวันนี้พี่เอารถของ Rebirth ที วี นะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่อู่นะแจมแต่วันนี้พี่แวะ แวะนะครับแวะที่ S-Car ก่อนนะครับแวะหายใจแล้วก็ได้พบเจอพี่ๆเพื่อนๆด้วยผมไม่ได้เจอกันนาน นานๆพี่จะได้ออกมาเพ่นพ่านทีอ่ะนะครับวันนี้ อยู่ที่ S-Car นะครับเส้นราชพฤกษ์นะครับมีอะไรบ้างอ้าว เออ BoyMinORu ถ้าดูอยู่ก็ดูซะนะ มีนะจ๊ะ เออ เขามองอยู่นี่เห็นเขาว่าเขามองอยู่นี่ มีสองตัวเมื่อกี้มีตัวภายในขาว อันนี้น่าจะเป็นตัวภายในน้ำตาล อันนี้สองพัน S สองพันอันนี้เรา อ่ะเฟี้ยวๆไปเลยอันนี้ เฟี้ยวๆไปเลย เฟี้ยวๆไป เฮ้ยแชทเอาจริงๆนะ กูว่าทำ stream มอเตอร์สปอร์ตดีไหม กูไม่ต้อง stream เกมแล้วกูอะ สำหรับกูนะ เอาจริงๆนะ กูไม่ต้อง stream มอเตอร์สปอร์ตดีกว่าปะ เฮีย ไม่ต้อง stream เกมแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยร้อนอ่ะ อ่ะ ไปต่อ เฮ้ยเชี่ยมีตู้เกมด้วยอ่ะ ไม่ได้มานานเลยเนี่ย เอโด feel แม่งได้ feel เหมือนเด็กเด็กขับรถอะ ย้อนเหรียญนี่ <laughs> เหมือนในสมัยวัยเด็กอะ อันนี้ก็เป็น เอส สองพัน นะครับใครสนใจก็นะครับมาได้นะครับมาดูรถได้ที่ S-Car นะครับราชพฤกษ์ S-Car ราชพฤกษ์นะครับ โอ้ร้อนชิบหายโคตรร้อนเลย เหงื่อแตกเลย ร้อนอะ ถือว่ากำไรคนดูเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ถือถือว่ากำไรคนดูแล้ว กำไรเลย กำไรโคตรโคตร โคตรกำไรบอกเลย นี่เป็นเบลลี่ วันนี้อยู่ที่ S-Car นะครับ S-Car เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน เอื้อ อึ๊บ ไง ภายใน กูเลิกสตรีมเกมแล้วมา เกี่ยวกับพวกมอเตอร์สปอร์ตดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อันนี้คือภายในนะครับตัวจริงภายใน อึ๊บโอ้ยไงงดงาม งดงาม งดงามนะ งดงามสุดๆกางเกงขาดไม่มีตังค์ซื้ออ่ะฮะ ไอ้เหี้ยร้อนว่ะ อันนี้ประตูก็ดูดเองนะเนี่ย จากจาก ฝนจะตกแล้ววะเฮ้ยกี่โมงแล้ววะ กี่โมงแล้ววะไอ้เหี้ย ว่าเดี๋ยวกูรีบไปดีกว่าวะ ชิบหายจะบ่ายสี่แล้วเหรอ กูไปหาน้าแจมก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนด่า